เอ๋
เจ้าพี่
โอ้โห
เจ้าพี่ทำอะไร
ผลักทำไมเราเป็นคู่มั่นกันน่ะแหม
แต่เรายังไม่ได้แต่งงานกันอย่าทำแบบนี้ผมจะไม่ชอบ
เดี๋ยวแต่งแล้ว
เจ้าพี่
ฮัลโหล เอารักมาให้เอาใจมาหาพี่อยากสว่างมีพักเงอ
โอ้โห สงสัยจะกินหนักนะ
เฮ้ยกินเหล้ากินหนักที่ไหนหรอ กินหนักก็หนักปากเลย
ปากดี
เอารักมาให้ขอเอาใจมาหาพี่ก็อยากสว่างมีพัก
เจ้าพี่เมามากแล้ว
สอนรักที่เรียก มันเสียบสลักใจพี่ก็รักน้องแล้ว
เจ้าพี่
ขอบอกตรงๆว่าหลงรัก ที่สุดจะหักถอยห่าง
นี่เมาหรือบ้า
นุ่นเอาช้างเอาครุฑ มาฉุดมาขวางแต่ใจ รักนางแน่แน่ว
เจ้าพี่ออกไป
ความรักปัญหาโขมันสาหัส อารมณ์สวัสด
นี่
หายแวว
เจ้าพี่อย่าทำแบบนี้ พี่เมาหรือบ้า